สุ่ม เสื้อนักเรียนของกระบองเหล็กนะ นี่ ก็เอฟเฟกต์ ประมาณนี้เลย ปั่นโอ้โหมีแสงสีแดงด้วยพายุสีแดง ปั่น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 โอ้โห ไปเลย ไป อ๋อไม่ได้เศษม่วง เศษอัพตัวเลย อ๋อนี่ได้ ได้เศษมา สามเศษ แล้วก็ได้มาอีกสามเศษ ไปอีก ได้มาอีกสามเศษแต่ไม่ได้เศษม่วงเลยนะ ไปอีก อ่า เป็นไปกี่รอบแล้ว อ่า ไปอีกหนึ่งรอบ ได้ยังอ่าได้แล้ว นี่อ่าชุดนักเรียนของกระบองเหล็ก จัดไป โอ้โห โอ้โห สองหมื่นห้านะ อ่า ปลดล็อกอันติขั้นสุดยอด ก็ พลังก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนนะ พลังโจมตีก็จะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น เลือดก็จะอยู่ที่ล้านสอง เดี๋ยวไป ไปลองใน ศึกดวลฮีโร่ดีกว่า ไปดูเอฟเฟกต์ skill กัน ความจะอลังการงานสร้างไหม เอาตีเลย นี่ยืนรอเท่อยู่นี่นะ ไป ท็อปรูดไปก่อน ที่เราได้ลูกซองมาแล้วกระบองเหล็กว่ายังไง ปั่นโอ้โหโอ้โหปั่นปั่นปั่นโอ้โหปั่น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 โอ้โหล่วงหมด โอ้โห ไล่ปั่นล่วงไปสี่ตัวเลยนะ อืม โอ้โห ไล่ปั่นอย่างเดือดนะ เอฟเฟกต์เป็นพายุสีแดงด้วยนะ แล้วก็ลูดไป โอ้โห ต่อย โอ้โห กระบองเหล็กปั่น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 โอ้โหท้าสอง โอ้โห โคตรปั่นนะครับ กระบองเหล็ก ปั่นยับยับ แต่เอาเป็นวันนี้ดีกว่านะ ให้กระบองเหล็กเราได้ปั่นหน่อย ครับโล่ไป เพื่อนเราขับทุ่มมานะ นะครับเอาลูกไฟไม่พอ โอ้โหอะไรเนี่ยกระบองเหล็กกำลังจะปั้นโชว์เลย ลูกไฟไม่พอเฉยเลย แต่เดี๋ยวนะ รอบหน้ารอบหน้า ลูกไฟหวานแย่งต่อยไปก่อน ครับโลสร้างโลขึ้นมา เผื่อเราขับทุ่มมาอีกแล้ว ต่อยต่อย เดี๋ยวนะกระบองเหล็กเราจะได้ปั่นแล้วนะ ปั่นหนึ่งเอา แล้วก็เบิ้ลอีกสามโอ้โห โอ้โหจะเตือนลอยแต่นะ ติดไม่ก็พอนะ นี่ครับก็จะ โจมตีไป แล้วก็จะไปเบิ้ลต่ออีกสามนะ ก็คือว่าเพิ่มเพิ่มจาก เพิ่มจากเดิมหนึ่งเพราะว่า มันจะไปเบิ้ลแค่สองแต่พออัพขึ้นมามันจะไปเบิ้ลสามที ปั่นปั่นปั่น ไม่ต้องเบิ้ลนะตายแล้ว อ้าว แรงอัพ แรงโกหนึ่ง เอา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้ลูกไฟเลยปั่น กระบองเหล็กจะปั่น เหลือสี่ตัวกระบองเหล็กปั่นเพื่อน ปั่นหนึ่งเบิ้ลอีกหนึ่งสองสามหมดทีมหมดตี้ โอ้โห นี่นะครับปั่นไปทีนึงแล้วก็ไปเบิ้ลอีกสามทีนะโอ้โหร่วงเลย เดี๋ยวลองเอาไปตี บอสเกโลเกโลเกโลกันดีกว่า นี่นะ อ่ามาลองตีบอสเกโลเกโลกัน เดี๋ยวตรงนี้ต้องจัดทีมก่อนนะ กดข้ามเลย โอเคผมกดยกก่อนไป แล้วเป็นวันก็ไปต่อตัวหลัง เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวให้หน้ากากหวานสีธรรมดามาเอากระบองเหล็กเข้าไปปั่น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 ไล่ปั่นโอ้โหไล่ปั่นสามตัวโอ้โห ลูกกระจอกของกิโลกิโลหายไปเลยนะ โอ้โหปั่นอย่างนั้น เนี่ยเราดูปั่น ได้เม็ดร้อยเดียว
แล้วเราจะนั่นว่าที่ธรรมดาไป บุกอากาศ มาเราดูปั่นตัวเดียวแล้วนะ เราเข้าไป ปาดธรรมดา โอ้โอ้ โอ้โห damage คงที่มานะ สี่ล้านหนึ่งตลอดเลย จะได้ปั่นได้เบิร์นอีกสามที ระเบิดมาที่พวกสวรรค์บูมเอาล่วงไปอีกสอง
เด็ก ราชาน่านฟ้าล่วงไปแล้วนะ เอาล่วงก็จะล่วงด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวให้ล่วงด้วยทีครับ ปัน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 โอ้โห damage ของที่มากเลยนะ ถ้าเรียนตลอดเลย เอาตีตีธรรมดามา ก็เป็นเหยียบไป แล้วก็หวานตาธรรมดาแบบ แล้วเข้าไปปั่นอีก โอ้โหโอ้โหสามล้านหนึ่งแล้วเอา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 โอ้โหเจ็ดล้านหนึ่งเจ็ดล้านสอง โอ้โห ทำให้ปั่นได้คงที่มากเลย ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับ อาวุธเฉพาะของเจ้ากระบองเหล็ก ก็ปั่นยับยับเลยนะ เอามีหายนะบุกมาด้วย เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเอาไปปั่นในหายนะบุกสักหน่อยก่อนนะ สร้างเลย มีคนเข้ามาแล้ว โอ้โห มีด้วงกับกระบองเหล็กด้วยนะ ยืนหน้าเลยเพื่อน มาใจเย็นผมเปิดก่อนนะ อ่าเรียบร้อยผมได้ตัดไปแล้วนะ กระบองเหล็กของเรา ดวงเข้าไปต่อย โอ้โหหามันสิ เอาตีธรรมดาเลย กระบองเหล็กของเราเกิดมา ปันปันปันเอาหาย โอ้โห ด้วงต่อยแย่งซีนหมดเลย ด้วงต่อยหายเลย อ่างั้นเอาอาวุธกระบองเหล็กก็ เพียงเท่านี้ครับผม